สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูกันว่านิสิตชั้นปีที่สี่เนี่ยทำงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนเลยนะคะพี่ชื่อฝ้ายค่ะวันนี้ก็หิ้วเพื่อนมาอีกหนึ่งคนค่ะ
ครับชื่อพี่ชื่อพี่ภูครับ
ค่ะโดยการศึกษาอิสระหรือว่าการทำโครงงานเนี่ยนะคะจะเป็นสาขาจะเป็นเนื้อหาวิชาที่พวกเราเนี่ยเรียนกันในชั้นปีที่สี่โดยการทำโครงงานเนี่ยเราจะทำในเทอมที่หนึ่งแล้วก็การทำ ไอ เอส หรือว่าการศึกษาอิสระนะคะเราก็จะทำในเทอมที่สองค่ะพี่ภูซึ่งการเรียนรู้ทั้งสองแบบนี้นะคะก็จะเป็นการประมวลผลความรู้ที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงปีที่สี่ค่ะเป็นการนำความรู้นะคะมาใช้ในการแก้ปัญหาเพื่อที่จะเป็นการทดลองค่ะก่อนที่เราจะออกไปทำงานจริงค่ะ
ครับ ครับในส่วนของเคมีนะครับเราจะมีอยู่สองเทอมนะครับเทอมที่หนึ่งเราจะทำโครงงานนะครับทุกคนต้องได้ทำโครงงานครับส่วนเทอมที่สองนะครับเราจะไปทำวิจัยนะครับซึ่งในการทำวิจัยนี้ถ้านิสิตคนไหนนะครับของเคมีที่ไม่ได้ไปการฝึกงานก็สามารถมาทำวิจัยหรือเรียกว่าการศึกษาแบบอิสระได้ครับและวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปชม ว่า นักวิจัยนะครับหรือนิสิตทุกคนนะครับทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรและมีเครื่องมืออะไรที่น่าสนใจเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ เออเรากำลังแยกสารให้บริสุทธิ์โดยใช้เทคนิคโครมาโตกราฟีค่ะ
ชื่ออะไรอะคะ
อ๋อ ชื่อเมษา อยู่ชั้นปีที่สี่เคมีเพียวค่ะ
เคมีเพียวเคมีเพียวคืออะไรคะ
อ๋อ ก็เป็นเคมีทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามพะเยาเราเนี่ยจะมีการจัดการบริหารหลักสูตรออกเป็นสามแบบค่ะ เราก็เลยติดเรียกกันว่าเคมีเพียวค่ะ
ตอนนี้กำลังแยกอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ เรากำลังทำการแยกหาสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ในการรักษาโรคเบาหวานโดยอยู่ในพืชเออเชียงดาค่ะ
แยกนานไหมครับกว่าจะได้สารที่บริสุทธิ์ครับ
อ๋อแยกนานอยู่นะคะเพราะว่าเออมันอยู่ที่ตัวเออ solvent แล้วก็ที่ออกมากับสารด้วยค่ะ
อืม ทำไมเครื่องแก้วหรือกระบอกสูบครับเนี่ยใหญ่จังเลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
แตกบ่อยไหมครับ
อ๋อยังเลยค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับรบกวน
พอดีเราสงสัยหลักการทำงานของเครื่องนี้อะค่ะเพราะว่าอย่างเราเนี่ยก็คือไม่เคยใช้มาก่อนนะคะพอจะทราบไหมคะว่าเครื่องเนี้ยมีหลักการทำงานยังไงบ้าง
อ๋อเออตัวเครื่องนี้นะคะจะเรียกว่า rotary evaporator หรือว่าเครื่องระเหยสุญญากาศแบบลดความดันนะคะโดยหลักการทำงานของเขาเนี่ยก็จะเป็นการเออแยกตัวทำละลายนะคะออกจากสารที่เราต้องการนะคะโดยตัวทำละลายเนี่ยจะออกมาเป็นเออ
ค่ะ
solvent เปล่าๆเพียวๆอย่างนี้นะคะแล้วก็สารที่เราต้องการเนี่ยจะอยู่ในนี้ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูเครื่องมือในการวิเคราะห์ทางเคมีของเรากันดีกว่าค่ะ เออไม่ทราบว่าชื่ออะไรแล้วก็ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ ชื่อหยาดทิพย์ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ อันนี้กำลังเตรียมตัวอย่างเพื่อที่จะรันเครื่อง เอ เอ เอส ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าสัตว์น้ำตัวอย่างที่กวานพะเยาค่ะ
สัตว์น้ำในกวานพะเยาเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นปลาค่ะ เพราะว่าปลาที่กวานพะเยานะคะ ก็จะมีความสดใช่ไหมคะ ทุกคนก็อยากจะมาลองลิ้มลิ้มลองรสชาติ จะทำการตรวจวัดหาปริมาณของโลหะนะคะว่ามีความเป็นพิษไหมอะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้ควบคุมปริมาณที่ต้องรับประทาน แล้วก็ถ้าสมมติมีโลหะหนักที่มีความเป็นพิษเนี่ย เราจะได้หาวิธีแก้ไขปัญหา แล้วก็ควบคุมไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย
ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ดีชิ้นหนึ่งเลยนะคะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะแล้วก็ทำอะไรอยู่เอ่ย
ชื่อก้องครับ เคมีปีสี่คู่ขนานครับ ตอนนี้กำลัง วิเคราะห์หาปริมาณ antioxidant นะครับ จากสารสกัดจากขมิ้นที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับนี่ครับ ผมจะเอาไปใช้ในการทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครับ เช่นพวกสบู่ขมิ้นอะไรพวกนี้ครับ เพราะมีประโยชน์กับ คือสามารถบำรุงผิวได้ด้วยเงี้ยครับ เนี่ยครับผมก็จะวิเคราะห์ด้วยเครื่อง ยู วี Visible Spectrophotometer เนี่ยครับ โดยเครื่องเนี่ยจะยิงแสง ยู วี ผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านผ่านช่องนี้ครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยครับครับจากนั้นเราก็ทำการวัดนะครับ รอสักครู่ครับ
ก็ยังไงก็ขอให้งานวิจัยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะก็ยังไงก็รอใช้ผลิตภัณฑ์อยู่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะว่าอีกคนหนึ่งเขาทำอะไรกันอยู่บ้างสวัสดีค่ะอ้าวเจอกันอีกแล้วค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อตอนนี้กำลังทำการวิเคราะห์สารหอมในข้าวอินทรีย์ค่ะ โดยใช้เครื่อง Headspace Gas Chromatography ค่ะ
แล้วจำเป็นไหมคะว่าต้องใช้เครื่อง จี ซี อะคะ
อ่าต้องใช้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นหอมในข้าวนะคะ จะเป็นสารที่ระเหยได้ง่ายค่ะ โดยเราสามารถนำใช้อ่าสารหอมเนี่ยเพื่อไปวัดหาปริมาณกำหนดคุณภาพค่ะของข้าวได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับเรามาเจอกับราชินีแห่งแขนงวิชาเคมีนะครับ เราต้องทำความรู้จักกับเขากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังทำเอ่อหาปริมาณคาเฟอีนในชาและเครื่องดื่มอยู่ค่ะ โดยใช้เครื่องพี
อืม
แอล ซี ค่ะ
อ่าคุณประโยชน์ของ คาเฟอีนนี่คือเป็นยังไงครับ
อ๋อก็เวลาอ่านหนังสือใช่ไหมคะแบบง่วงๆก็ต้องกินกินกาแฟให้มันตื่นตลอดเวลาค่ะ เราจะทำงานตลอดแล้วก็สอบได้คะแนนเยอะๆแล้วก็อ่านหนังสือได้แบบตลอดช่วงกลางคืนค่ะ
อืมการใช้งานของเครื่องนี้นี่คือ ทำยากไหมครับหรือว่าง่ายประมาณไหนครับ
ก็ไม่ยากค่ะเราจะมีคู่มือแล้วก็มีพี่ที่เขาคอยคอยให้คำแนะนำตลอดค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้พาทุกๆคนนะคะไปดูงานวิจัยแล้วก็เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการวิเคราะห์ค่ะซึ่งงานวิจัยของแต่ละคนนะคะก็เป็นประโยชน์มากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะก็น่าสนใจแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ครับและที่เรามาเรียนเคมีที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับเราจะมีประสบการณ์และความรู้อย่างมากมายนะครับผมและที่สำคัญนะครับเรามีเครื่องมือนะครับที่ ในการศึกษาและวิเคราะห์นะครับที่หลากหลายที่ไม่ด้อยไปกว่า มหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับผมซึ่งดังนั้นนะครับถ้านักเรียนหรือ เด็กนักเรียนคนไหนนะครับที่สนใจนะครับสามารถนะครับติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างช่องทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วมอพะเยานะครับจะรอรับคุณอยู่นะครับผม และผมสองคนนี้นะครับวันนี้นะครับ จบการนำเสนอแล้วขอ อนุญาตลาไปก่อนนะครับผมถึงม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ